QuintenPost นะครับหนึ่งใน center ที่น่าสนใจ center ดาวรุ่งจาก Golden State Warriors QuintenPost เป็น center ที่สูง เจ็ด ฟุต แต่ว่าสามารถมีการยิงที่เฉียบคม และความน่าสนใจของ QuintenPost เขาไม่ใช่ผู้เล่นอเมริกา เขามาจาก natherland ชีวิตของเขาเดินทางมาอย่างไร มีเรื่องราวต่างๆ นานามากมาย มีความประทับใจกับ stephencurry วันนี้เราจะไปรู้ประวัติ QuintenPost ให้มากขึ้น
ใต้แป้น STORY
QuintenPost นะครับเกิดและเติบโตที่ natherland นะ natherland เนี่ยหรือประเทศฮอลแลนด์ในอดีตเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีฟุตบอลเป็นกีฬาหลักนะ เป็นที่ที่ผลิตนักกีฬาฟุตบอลมากมาย QuintenPost ในช่วงวัยเด็กเนี่ยก็เริ่มจากการเล่นบาสเกตบอล พ่อของเขาเนี่ยเป็นอดีตนักบอลมาก่อน ก่อนที่เจ้าตัวจะเริ่มเล่นบาสเกตบอล เริ่มสนใจในกีฬาบาสเกตบอล แล้วก็มีครอบครัวคอยสนับสนุน QuintenPost เริ่มหันมาเล่นบาสเกตบอลในวัย สิบเอ็ด ปี เขาเป็นผู้เล่นเยาวชนให้อัลพาโลอัมสเตอร์ดัม หลังจากนั้นเนี่ยโดยรูปร่างส่วนสูง ความสามารถของเจ้าตัวเนี่ยก็มักจะเป็นผู้เล่นที่เริ่มจะเล่นได้ดีขึ้น เริ่มจะรักในกีฬาบาสเกตบอล เขาอยู่ในชุดเยาวชนเป็นหลัก จุดเปลี่ยนในชีวิตของ QuintenPost นะครับ เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ในปีนั้นเนี่ยเขาเฝ้าดูเดิร์กโนวิสกี้ เดิร์กโนวิสกี้เป็นฟอร์เวิร์ดชาวเยอรมัน ที่สามารถพาทีมของเขาเนี่ยพาทีมดัลลัสชนะโคบี้ไบอัน ชนะเควินดูแลนต์และก็ชนะเลบรอนเจมส์สามารถเป็นแชมป์ NBA ได้ ด้วยความที่เป็นผู้เล่นยุโรปเหมือนกัน และไปสร้างตำนานสร้างชื่อใน NBA โดยความสูงของเขาด้วยการยิงที่แม่นยำ เดิร์กโนวิสกี้เลยเป็นต้นแบบ QuintenPost มาโดยตลอด โพสต์มองว่าโนวิสกี้เป็นผู้เล่นตัวใหญ่มาจากเยอรมัน เป็นผู้บุกเบิกให้ผู้เล่นยุโรปเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นใน NBA ได้ และเขาชอบการยิงของเดิร์กโนวิสกี้ เขาเลยเอาเดิร์กโนวิสกี้เป็นต้นแบบมาโดยตลอด หลังจากนั้นเจ้าตัวเริ่มจะเล่นบาสเกตบอลอย่างจริงจัง ในวัย สิบห้า ปีก็เล่นอย่างมากขึ้น มีช่วงเวลาที่เขาเนี่ยมั่นใจในตัวเองและกำลังเติบโตขึ้น โดยมีครอบครัวเนี่ยคอยสนับสนุนมาโดยตลอด ในวัย สิบแปด ปี เจ้าตัวสูง หกฟุตแปด หรือ สองร้อยสี่ เซนติเมตร ในฐานะชุดนั้นเนี่ยเขาสามารถพาทีมมีผลงานที่ดี และก็เป็นแชมป์เป็นผู้เล่นตัวหลัก ในวัย สิบแปด ปีนะครับ QuintenPost เนี่ยลงเล่นศึกชิงแชมป์แห่งชาติที่ natherland ในปีนั้นเนี่ยเขาเป็นผู้เล่น center ที่สูง หกฟุตแปด หรือ สองเมตรสี่เซนติเมตร เขาเล่นได้โดดเด่นมาก และสามารถฟาดแชมป์ในรายการนั้น ก่อนที่เขาจะไปเตะตาแมวมอง แล้วสโมสรอัลบาเบอร์ลินจากเยอรมันจะทาบทามตัวเขาไปร่วมทัพนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย QuintenPost เนี่ยก็ย้ายไปเล่นที่เยอรมัน เขาก็แหมมันก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะ เด็กคนหนึ่งต้องไปต่างบ้านต่างแดน แต่ QuintenPost เนี่ยก็มองว่าถ้าตั้งใจแล้วก็ต้องไปให้สุดทาง และการไปเยอรมันเนี่ยเหมือนได้ไปบ้านเกิดไอดอลของตัวเอง นั่นคือเดิร์กโนวิสกี้ หลังจากไปเล่นเยอรมันเสร็จเนี่ยในอายุของเขาเนี่ยมันอยู่ในช่วงวัยที่ต้องเลือกแล้วว่าจะเรียนต่อมหาลัยหรือจะเล่นอาชีพ ในตอนนั้นเนี่ยเขามีสโมสรอย่าง เอฟ ซี บาร์เซโลนายื่นมาดึงเขาไปร่วมทัพ หรือสโมสรในเซอร์เบียอย่างเมกะบาสเกตบอลก็อยากได้เขาไปร่วมทัพ แต่ว่า QuintenPost ได้ตัดสินใจย้ายไปที่อเมริกา เขาเลือกไปเรียนมหาลัยมิสซิสซิปปีสเตทในปีแรก และก็ชีวิตในอเมริกาไม่ง่ายเลย ช่วงเวลามหาลัยในอเมริกาเนี่ยปีแรกเขาได้เล่นแค่ แปด นัด จากผู้เล่นที่เล่นสโมสรมา ได้มาเล่นแค่ แปด เกม ผลงานแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง คะแนนเท่านั้น เขายังกัดฟันสู้ต่อที่มิสซิสซิปปี ในฤดูกาลที่สอง อาการดีขึ้นจาก หนึ่ง คะแนน เพิ่มมาเป็น สองจุดแปด คะแนน เขาได้ลงเล่น สามสิบเอ็ด นัด เป็นตัวสำรองทั้งหมด ก่อนที่ QuintenPost เนี่ยมั่นใจว่าตัวเขาก็มีดีเช่นกัน เล่นมา สอง ปีแล้วได้ หนึ่ง แต้ม สอง แต้ม เจ้าตัวเลยย้ายไปเรียนที่บอสตันคอลเลจ ที่นั่นเนี่ยเจ้าตัวได้รับโอกาสมากขึ้น ได้เป็นตัวจริง สิบเอ็ด เกมเล่นไป สามสิบเอ็ด นัด ผลงานจาก สอง คะแนน ก้าวกระโดดเป็น เก้าจุดสี่ คะแนน ห้าจุดสี่ rebound และก็ในปีที่ สี่ ที่บอสตันคอลเลจเขายกระดับเป็น สิบห้า คะแนน แล้วปีสุดท้ายสุดปัง QuintenPost ทำผลงานไว้ที่ สิบเจ็ด คะแนน แปดจุดหนึ่ง rebound สองจุดเก้า แอสซิสต์ และยิง สาม แต้มสูงระดับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเนี่ย QuintenPost ก็เริ่มจะเข้า draft ใน nba ก่อนที่จะเข้า draft นะครับ เรามาดูรายงานจากแมวมองก่อนดีกว่า เขามองว่า QuintenPost เนี่ยเป็น center ที่รูปร่างสวยนะ สูง เจ็ด ฟุต แล้วก็สามารถยิง สาม แต้มได้ดี ในช่วงเวลาที่เล่น college เนี่ย เขายิง สาม แต้มไป เจ็ดสิบสาม ครั้ง แล้วก็ field goal เนี่ยยิงสูงถึงระดับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ลูกโทษยิงอยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น center ที่ไม่มีปัญหาเรื่องการ shooting เป็นคนที่ชูตได้ดีมาก รวมถึงเวลาเล่นเกมรับ การเกะกะใต้ห่วง เจ็ด ฟุตของเขามีศักยภาพที่ดี ถ้าเล่น pick and roll โดนเกมบุก pick and roll เขาสามารถหดไปช่วยที่ห่วงได้ดีมาก อันนี้คือเรื่องที่เป็นจุดเด่นของ QuintenPost แต่ข้อเสียเนี่ยเขายังไม่สามารถป้องกันผู้เล่นที่ pick and pop หรือสกรีนเสร็จและดีดออกมาด้านนอก เขายังไม่มีความไวขนาดนั้น และก็ถ้าโดนสลับตัวประกบเจอตัวเร็วๆ ตัวจี้จี้จี้ใส่ QuintenPost ยังรับมือได้ไม่ดีนัก และก็การออกมาจากใต้แป้นป้องกันผู้เล่นนอกใต้แป้นเนี่ยยังเป็นปัญหาของ QuintenPost ความสูงความใหญ่ก็ตามมาด้วยความช้านะครับ เขาเลยมองว่า QuintenPost เนี่ยศักยภาพนะพัฒนาดีๆเนี่ยอาจจะเป็นบรูคโลเปสหรืออัลฮาฟอร์ด center ที่เล่น pick and pop ได้ดี สามารถยิงได้ดี และก็ในปีท้ายๆที่มหาลัยเนี่ยเจ้าตัวเชื่อมเกมได้จ่ายบอลได้ นี่คืออีกจุดหนึ่งที่ดี และเกมรับยังต้องปรับปรุงต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงเวลาที่เตรียมจะ draft นะ เจ้าตัวเนี่ยได้เข้าไปซ้อมที่ Golden State Warriors ไปโชว์ฟอร์ม ไปโชว์ฝีมือให้เห็น ซึ่งไมค์ดันเลวี่เนี่ยผู้จัดการทีมของ Golden State Warriors ได้บอกว่า จุดที่มันเป็นจุดแข็งของ QuintenPost เนี่ยเขามีรูปร่าง เจ็ด ฟุต แต่มีฟอร์มการยิงที่สวยมาก การยิงขั้นพื้นฐานลักษณะท่าทาง เขาเป็น shooter โดยแท้ เราจะไม่เห็นผู้เล่น เจ็ด ฟุต ที่ยิงได้สวยแบบ QuintenPost และเปอร์เซ็นต์การยิงค่อนข้างจะไว้ใจได้ เขาเป็นหนึ่งใน center ที่มีประสิทธิภาพในการชูตที่สวยมาก ไมค์ดันเลวี่เลยเตะตาตั้งแต่วันนั้น และก็หมายปองไว้ว่าเด็กคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งอาวุธ อาจจะเป็น center อีกหนึ่งคนที่เข้ามาเติมแต่งให้ Golden State Warriors มีมิติการเล่นที่มากขึ้น และก็หลังจากนั้นเนี่ย Golden State Warriors ก็มองว่าเด็กคนนี้แหละจะต้องมาอยู่ในเงื้อมมือเขา Golden State Warriors ได้ draft QuintenPost ในอันดับที่ ห้าสิบสอง ก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องการเทรดย้ายนู่นนี่นั่นระหว่าง โอ เค ซี Portland แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย QuintenPost ก็ได้รับใช้ Golden State Warriors ในปีนี้เนี่ยเขาลงเล่นไว้ทั้งหมด สามสิบสอง เกม เป็นตัวจริง สิบสาม นัด เขามีผลงานอยู่ที่ แปดจุดหก คะแนน หนึ่งจุดสี่ แอสซิสต์ สามจุดแปด rebound แล้วในช่วงหลังเขามี field goal สาม คะแนนที่ยิงสูงระดับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เกมหนึ่งเนี่ยเขายิงประมาณ สอง ลูกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ QuintenPost จะได้รับโอกาสเลยทันที ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยถูกส่งไปเล่นใน G League เป็นหลัก และค่อยๆพัฒนา สิ่งที่เจ้าตัวต้องเล่นเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเควอนลูนี่เดมอนกรีนเนี่ยก็อัดกับเขา และก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้ทักษะได้สอบผ่าน รวมถึงมันมีช่วงเวลากลางฤดูกาลเนี่ยมันมีทริปเกมเยือนเนอะที่มีผู้เล่นเจ็บเยอะ พวกพี่ๆเนี่ยเดมอนกรีนกับเควอนลูนี่เนี่ยก็แนะนำให้สโมสรเนี่ยยัด QuintenPost ไปทัวร์ด้วย แต่ก็ใส่รายชื่อไม่ทันในบางช่วงเวลา เขามองว่าเด็กคนนี้เล่นบาสระดับมหาลัยมา ห้า ปีแล้ว อยู่ในโครงสร้างแบบบาสคลาสสิกเลย อายุของเขาเนี่ยพร้อมใช้งาน และก็ ตัวเขาเองเนี่ยในช่วงเวลาที่ลงไปเล่นใน G League เนี่ยเขาพัฒนาเกมรับ เขาช่วยป้องกัน pick and roll ได้ดีขึ้น การสลับตัวประกบเขาทำได้ดีขึ้น เขาเรียนรู้เกมรับมากขึ้นจากรุ่นพี่ใน Golden State Warriors และตอนนี้เขาพอใช้การได้แล้ว เขาเป็นตัวแก้ขัดให้ทีมได้ steavekerr เลยดึงเด็กคนนี้กลับมาใช้งานในสโมสรนะครับ นี่คือหนึ่งจุดที่น่าสนใจ QuintenPost ได้บอกว่าในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในทีม Golden State Warriors คนที่เขาต้องให้เครดิตเลย คนที่สอนการเล่นเกมรับให้เขาเนี่ย นั่นคือซาซาพาชูเลีย อดีต center Golden State Warriors เขาได้แนะนำการเล่นการสลับตัวประกบการหมุนเวียน และก็วิธีการเล่น นี่คือหนึ่งจุดที่โพสต์ได้ประโยชน์มาจากทีม Golden State Warriors ส่วน stephencurry เนี่ยก็กล่าวชมเด็กคนนี้ว่า หลายต่อหลายครั้งเนี่ยในเกมเนี่ยเขาโดนลุมหนักมาก โดน double team สองคน สามคน แล้ว QuintenPost มักจะอยู่ในพื้นที่ที่ดี ดีดบอลไปให้เขา เขาสามารถจบ สาม คะแนนได้ เขาเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ช่วยแบ่งเบาภาระของ stephencurry การมี center ตัวใหญ่ที่ชู้ตแม่นๆ และจ่ายบอลเป็น เป็นอะไรที่มีประโยชน์ต่อ stephencurry นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ต้องแต่เอาใจช่วยนะ หวังว่า QuintenPost เนี่ยจะพัฒนาฝีมือมากขึ้น จะมาเป็นอาวุธที่เพิ่มขึ้นของ Golden State Warriors อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นม้ามืดแอบลุ้นแชมป์ในปีนี้ก็เป็นได้นะครับ เรื่องสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องเล่าของ QuintenPost นะ ตอนนั้นเนี่ยไปทริปเกมเยือนกันเนอะ แล้วก็กลับมาที่สนามบิน ในวันนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยตอนที่ลงเครื่องเนี่ยมันประมาณตีสองครึ่ง ทุกคนเนี่ยก็แยกย้ายกลับบ้านกันหมดนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ขับรถกลับบ้านนู่นนี่นั่น QuintenPost เนี่ยไม่ได้เตรียมรถมา เขาก็มาเรียก Uber ตอนตีสองครึ่ง ซึ่งรถเนี่ยมันหมดแล้ว เขาอาจจะยังเรียกพยายามเรียก Uber ต่อไป แล้วก็รอ Uber ยันเช้าก็ได้ ทุกคนเนี่ยแยกย้ายกลับบ้านกันหมด กัปตันของทีม stephencurry ยังไม่ยอมกลับบ้าน รอส่งลูกทีมจนหมด และในเวลานั้นเนี่ยตีสองครึ่งเนี่ย QuintenPost ยังเรียกรถไม่ได้ stephencurry ถามว่า เฮ้ยนาย กลับบ้านไม่ได้เหรอไอ้หนู ให้พี่ไปส่งไหม เขาบอกว่าบ้านของเคอรี่เนี่ยไม่ใช่ทางผ่านเลย จะต้องอ้อมรถไปส่งเขาอีก สี่สิบ นาที แต่เขาเองเนี่ยก็อยากปฏิเสธเคอรี่นะ แต่ Uber เนี่ยมันก็เรียกเท่าไหร่ก็เรียกไม่ได้ สุดท้ายแล้วเนี่ยเคอรี่เลยบอกว่าไม่เป็นไร กลับกับพี่ เดี๋ยวพี่ขับรถไปส่ง QuintenPost เนี่ยประทับใจมากๆ เขาเป็นแค่ rookie คนที่เป็นซูเปอร์สตาร์คนที่เป็นกัปตันของทีม ไม่เห็นจะต้องแบบมาดูแลเขาขนาดนี้เลย สุดท้ายแล้วเนี่ยในค่ำคืนนั้นเนี่ยเคอรี่เลือกจะขับรถไปส่ง QuintenPost นี่คือหนึ่งในภาวะผู้นำของ stephencurry การดูแลลูกทีมจนวินาทีสุดท้าย QuintenPost ประทับใจเรื่องนี้มากๆ เอาล่ะ เด็กคนนี้เริ่มจะเติบโตขึ้น ต่อสู้มาจากฮอลแลนด์จนกลายเป็นผู้เล่น nba มันต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน นี่อาจจะเป็นอาวุธอันใหม่ของ Golden State Warriors ที่น่าสนใจก็เป็นได้
ใต้แป้น Story